ตอนที่2นะครับ แผ่นดินใหญ่อาซีโน คินครับ พิธีกรรมและคติชนวิทยาเขียนโดย หลินเจีย การที่ได้เห็นหนังสือเล่มนี้ทำให้ หวนระลึกถึง ตั้งแต่ที่ฉันมาอยู่บนโลกนี้ ฉันก็อาศัยอยู่เมืองที่เรียกว่าโนชิน ผ่านไป3 ปีแล้ว ปี 2017 ณ ห้องสมุดวิทยาลัย เอ็กนันเจีย สาตาศาสตร์ วิทยาคณิต ชนวิทยา อาจารย์หลินได้เวลา แล้วค่ะ อาจารย์ไม่ไปเหรอ ฉันอ่านต่ออีกสักหน่อย พวกเธอออกไป กันก่อนก็ได้ เดี๋ยวครูจะไปเปิดประตูเอง โอเคค่ะ พรุ่งนี้ไว้เจอกันนะคะอาจารย์หลิน หนูไปเดี๋ยวนี้ มันดึกแล้วนะ เขายัง อยู่ข้าง ในนั้นอีกเหรอ ขอบคุณที่รอนะ อาจารย์หลินเขา ชอบหนังสือมาก ฉันได้ยิน มาว่าเขาเป็นคนชอบสะสมหนังสือที่เขาใช้ เงินเดือนทั้งหมดของเขาเพื่อซื้อหนังสือเลยนะ จริงอ่ะ มันมากเกินไปหน่อย ฮู้ ตอนนี้ การเตรียมการทำพิธีเสร็จสิ้นแล้ว ฉันรู้ว่าการเติมเต็มความปรารถนานั่นมันเป็นเพียงความฝัน แต่ถ้ายังมีความหวัง จะริบหรี่ฉันก็จะทำ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ได้โปรด ให้ฉัน ได้ครอบครองหนังสือ ทุกเล่มบนโลกนี้ เฮ้อ ดูเหมือนที่ฉันคิด มันไม่ได้ผลแฮะ ฉันน่าจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น วงเวทที่สามารถเติมเต็มทุกความปรารถนา และมัน ตอนนั้นฉันตระหนักถึง สิ่งหนึ่งถ้าเปิดประตูความฝันของฉันเป็นจริง และราคาที่ต้องจ่าย การที่ฉันจะกลับมายังโลกเดิมไม่ได้อีก ฉันไม่ได้ลังเลที่จะ เข้าไปเลย หลังจากผ่านประตูนั้น ฉันมาถึงเมืองโนนหิน เวลาผ่านไปเร็วมาก อาศัยอยู่ที่นี่มันก็ไม่ต่างจากเมื่อก่อนมากนัก แต่หากพูดกันตามหลักเหตุผล วิธีการแบบนั้นน่ะจะไม่เกิดผลเสียอะไรหรอกหรือ เคาะประตูของฉันก็ใช้ชีวิตสบายแบบนี้ทุกวัน ฉันไม่สนใจหรอก ฉันสามารถรีเซ็ตหนังสือและอ่านหนังสือได้มากมายไม่รู้จบ บางครั้งมันอาจก็จะรักษาจิตวิญญาณของลูกค้าฉัน เฮ้อ ความสุขของการที่ได้เป็นครู มันง่ายมาก ฉันไม่ได้มีลูกค้าใหม่มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ทักษะการสนทนาของฉันก็ไม่ได้แย่ลงเลยไม่ ฉันไม่คิดว่าหญิงสาวคนนั้นจะต้องมีความสุขขึ้นแน่เลยในวันนั้นนี่ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย มือฉันขยับไม่ได้ โอ้ มันคือหนังสือเล่มนั้น ช่างโชคดีอะไรนี้ นั่นเขาเหรอ เป็นไปไม่ได้ เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเหรอ ยินดีต้อนรับ หืม ตาแก่นี่นา คุณมาเพื่อคืนหนังสือใช่ไหม ช่วยเรียกฉันด้วยชื่อของฉันได้ไหมคุณหลิน แน่นอน คุณไว้ เฮ้อ นายมีลูกค้าใหม่อีกแล้วเหรอ แถมคุณยังให้ยืมหนังสือยอดนิยมของเธออีก ผมแค่รู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเธอน่ะ โอเค นี่หนังสือที่นายให้ฉันยืม ผมบอกคุณแล้วว่าคนแก่อย่างคุณน่ะไม่ควรอ่านหนังสืออะไรแบบนั้น มันจะทำให้คุณสับสน คุณก็ไม่เชื่อผม ฉันตระหนักหลังจากมันหนังสือเล่มนี้ลึกซึ้งขึ้นไป มันเหมือนโลกที่สมบูรณ์และกว้างขวาง แต่ชีวิตจนถึงความตาย ตั้งแต่ต้นจนจบ ความไม่เข้าใจที่จำกัดของฉัน มันค่อนข้างยากที่จะจินตนาการว่าคนที่ยอดเยี่ยมแบบไหนที่สามารถสร้างงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ เขาเป็นยักษ์ที่ตายไปแล้ว ยักษ์เหรอ ไม่แปลกใจเลย ฉันพูดถูก นั่นคือแบล็คเวท จอมเวทดำผู้ทำลายล้าง ตามกฎที่ตั้งขึ้นโดยสมาคมแห่งความจริงในปีพุทธศักราช 1788 การกลายพันธุ์สามารถแบ่งได้เป็น4ประเภทคือ การจำแนก API แฟกเวิร์ด เป็นจอมเวทดำที่ ผู้ทำลายล้าง ขณะที่โดดเด่นที่สุดของเขาคือหน้ากากที่สวมใส่อยู่ เลือดลูกครึ่งงูของเขาทำให้มีรูม่านตาสีเขียวเข้ม เขาเคยต่อสู้กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์1 ใน 10 คนจากหอคอย เขาทำลายพื้นที่ประมาณ 10,000 ตารางกิโลเมตร นั่นคือเหตุผลที่เขาได้รับฉายาว่าทำลายล้าง มีการทำลายล้างไม่ถึง10ตัวในโซนบนของนิคอน และทั่วทั้งอารีน้อยกว่า100ตัว <sighs> เขาสามารถพูดคุยกับหลายพันระดับนั้นได้ ดูเหมือนฉันได้พบคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ตาแก่ดูเหมือนว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากผมอย่าลังเลที่จะถาม ตาแก่เป็นหนึ่งในลูกค้าประจำไม่กี่คนของร้าน มันเกือบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของเขาแล้วที่มาที่นี่ ฉันเดาว่ามันเป็นความจริง เนสเตอร์ที่ว่างเปล่าต้องการผู้ดูแล การเป็นเพื่อนที่ดี จากที่ฉันรู้ เขามีลูก2คน แต่เขาปฏิบัติต่อเขาไม่ดีนัก คนรักของเขาทิ้งเขาและเพื่อนร่วมงานกลัวเพราะว่าเขาหน้าตาของเขา นั่นเป็นเหตุผลที่เขาต้องอยู่คนเดียวเสมอ เนสเตอร์ที่ว่างเปล่ากับจดหมาย คิดถึงจริงๆ ตอนที่ผมมาเจอเขาครั้งแรกเมื่อ2 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว ยินดีต้อนรับ โอ้ สัญญาณของนักธุรกิจของฉันบ่งบอกว่าลูกค้าคนนี้มีเรื่องราว ดูจากเครื่องแต่งกายแล้วเขาน่าจะมีฐานะการเงินที่ดี และเขายังจงใจซ่อนใบหน้าของเขา ซึ่งเป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยม เห็นได้ชัดว่าเขาขาดชีวิตทางจิตวิญญาณและเขาต้องการเป็นนักวิศวการ ดูเหมือนว่าฉันมีโอกาสที่จะรักษาจิตวิญญาณของเขา ถ้าฉันจะจัดการอย่างระมัดระวัง เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลายเป็นลูกค้าประจำก็ได้ คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม ฉันสงสัยว่าคุณสะสมหนังสือเก่าหรือไม่ หนังสือเล่มนี้อยู่กับฉันมานานแล้ว มันน่าจะมีค่าสำหรับการสะสมนะ แน่นอน ร้านนี้มีบริการที่หลากหลาย กรุณารอสักครู่ ผมมีชาดำ คุณโอเคไหม ก่อนอื่นใช้ชาทำลายน้ำแข็ง ไม่จำเป็น หน้าแก่ๆอย่างฉันจะทำให้คนกลัว ฉันไม่อยากสร้างปัญหา คุณเป็นแขกของผม จะกลัวแขกของผมทำไมกัน อีกอย่าง การมุ่งเน้นไปที่รูปลักษณ์ภายนอกแทนที่จะเป็นหัวใจมันค่อนข้างดูโง่ใช่ไหม พูดได้ดี งั้นข้าขอรับเสนอเจ้า ขอบคุณสำหรับชา การเลือกหน้ากากของเขาแปลกกว่าน่ากลัว ดูเหมือนว่าจะใช้มันปกปิดแผลเก่าบนใบหน้าของเขา ไม่เป็นไร ฉันไม่จำเป็นต้องเจาะลึกไปในนั้น ดูจากหนังสือเขา เขาได้เป็นคนค้นคว้าเกี่ยวกับภาษาที่คลุมเครือทุกประเภท เขาเป็นนักภาษาศาสตร์ที่เอาใจใส่และประสบความสำเร็จ งั้นฉันขอโฟกัสไปเรื่องนั้นก่อน ชาดีขอบคุณสำหรับการบริการ ดีแล้วที่คุณชอบหนังสือเล่มนี้ คุณบอกว่าคุณนำมันมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาที่หาได้ยากและถึงกับความตาย คำเหล่านี้เต็มไปด้วยเวทมนต์น่าประทับใจมาก เขาสามารถรู้สึกถึงเวทมนต์จากต้นฉบับงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง ฉันทำเวทมนต์ของฉัน แม้แต่พวกกลายพันธุ์ทำลายล้างก็ยังไม่รู้สึกถึงความผิดปกติ และเขาปฏิบัติต่อฉันอย่างสบายแต่ฉันเข้ามาในร้านนี้ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ ฉันประมาทไม่ได้ แม้ว่าฉันจะไม่รู้สึกออร่าใดๆจากร่างกายของเขาเลย ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาแน่ๆ ในแง่ของการศึกษาภาษาศาสตร์ จะมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้อยู่บ้าง คุณได้ทำการวิจัยในสาขานั้นหรือไม่ คุณช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ผมไม่สามารถพูดได้ว่าผมไม่ได้ศึกษาอะไร แต่ผมได้อ่านคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสาขานี้ ผมมีหนังสืออยู่สองสามเล่ม ฉันรู้นักวิชาการมืออาชีพเคยชินกับการอยู่คนเดียว แต่พวกเขาไม่สามารถทนต่อความเหงาที่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้ ในกรณีแบบนี้ การเสนอแนวทางใหม่อาจจะเป็นความคิดที่ดี ถ้าเป็นคุณผมจะขอเสนอเล่มนี้ สิ่งนี้เรียกว่าภาษาปีศาจ เป็นภาษาถิ่นที่ซับซ้อนที่สุดในประเทศจีน คุณบอกว่าคุณเป็นภาษาตศาสตร์ มาดูกันว่าคุณจะเข้าใจไหม เปียง ภาษาปีศาจ นี่คือภาษาปีศาจที่แท้จริง ใช่มันได้ผล ฉันเจ๋งจริงๆ ความหายากนี่มัน คุณได้มันมาได้ไง ฉันไม่สามารถบอกเขาได้ ที่นี่ไม่มีจีน ฉันพูดได้แค่นี้ ฉันมาจากอารยกรรมโบราณที่สวยงาม มันเป็นหนึ่งในภาษาที่นั่น แต่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถไปเหยียบที่นั่นได้อีก โบราณและงดงาม อารยธรรมที่สาบสูญ และเขาพูดถึงมันด้วยความโหยหา ดูเหมือนชายคนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับอารยธรรมโบราณนั่นพอสมควร ขนาดนั้นมันน่ากลัวเกินไป สิ่งที่ลึกซึ้ง และอารยธรรมที่ยอดเยี่ยม น่าสนใจ ช่างน่าสนใจจริงๆ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวแบบไหนกัน โอ้ ใช่ ผมจะเรียกคุณว่ายังไงดีคุณลูกค้า ฉันแฟรงค์ไวท์เป็นชื่อที่ไม่น่าพูดถึง ฉันขอถามชื่อคุณหน่อยได้ไหม ฉันชื่อหลินเจีย เป็นแค่เจ้าของร้านหนังสือธรรมดา คุณไม่ต้องสุภาพอะไรขนาดนั้นหรอก ตาแก่ไวท์ ตาแก่ไวท์ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ฉันเพิ่งพบปัญหาคอขวดในการวิจัยของฉัน ขอบคุณหนังสือภาษาปีศาจของคุณ ให้ฉันยืมไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว ฉันได้ค้นพบแนวทางวิจัยใหม่แล้ว แต่ฉันต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในหนังสือภาษาที่คล้ายกัน คืนแล้ว ตาแก่ไวท์ถึงกับเรียกหนังสือเล่มนี้นั้นว่าภาษาปีศาจอย่างจริงจัง <laughs> เขาช่างมีอารมณ์ขันของนักวิทยาการ หมายความว่าคุณต้องการยืมหนังสือที่คล้ายกับเล่มนี้นั้นใช่ไหม ตอนที่2ก็จบไปแล้วครับ ถ้าหากใครมีเรื่องไหนที่นำเสนอผมหรือแบบเรื่องที่แบบคุณคาใจจากช่องอื่นนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ